สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพจซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆนะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ อันนี้คุณพี่มารับรถเป็น Suzuki XL7 สีขาวนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ พอดีจะสอบถามว่า ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้คะพี่
ก็ รุ่นนี้เป็นรุ่น7ที่นั่งนะคะพอดีเราต้องการรุ่นรถที่แบบเกี่ยวกับ
รถครอบครัว
ครอบครัว ใช่แล้วก็มันออกที่แบบฮิตมากในช่วงนี้
ใช่เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวใหม่แล้วก็สวยด้วยใช่ไหมคะรุ่นนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาก็ไม่สูงมากใช่ไหมคะ
ใช่เป็นรถที่เป็นรถครอบครัวรถใหญ่แล้วก็ราคาที่เราเอื้อมถึง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การผ่อนก็คือจะไม่ค่อยสูงมากค่ะ
ใช่
แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะพี่ตรงนี้
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากเลยค่ะ
ประมาณเซ็นประมาณ คือตอนแรกอะซื้อคนเดียวก่อนเนาะ แล้วพอคนที่ครั้งที่สองก็คือแฟนพี่มากู้ร่วมค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็ผ่านง่ายค่ะเรามีเซลล์ดีด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วหนูบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่อยากเจอ
บริการประทับใจค่ะก็คือเราจองตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะก็ แล้วก็ดูฤกษ์ด้วยวันมันไม่ได้เนาะ
ตั้งแต่ มอเตอร์โชว์ปีต้นปีเนาะมอเตอร์โชว์
ใช่ค่ะตั้งแต่มันออกแรกๆอะค่ะก็รอรถด้วยแล้วก็รอฤกษ์ส่วนตัวด้วยใช่ค่ะแล้วก็เขาก็พยายามตามให้ตลอดซึ่งดีมากเลยประทับใจในจุดนี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็วันนี้ก็เลิกงามยามดีลูกค้าก็รับรถวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอให้ใช้รถคันนี้แล้วเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยทุกงวดเลยค่ะ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนแรกลูกค้าหนูอยู่พัฒนาการนะคะ พอหนูมาพระราม2พี่ก็ตามมาอีก
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะ